สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนๆ Export ไฟล์ของเรานะครับ แต่เราจะมา Export ไฟล์เฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งในไทม์ไลน์ของเรานะครับ ในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ จะทำไงไปลองดูกันเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าถ้าเกิดเราจะ Export ไฟล์แค่แบบช่วงใดช่วงหนึ่งในไทม์ไลน์ของเราเนี่ยมันจะทำได้ไหม เราจะต้องสร้าง sequence ใหม่ไหมหรืออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเราจะ Export แค่ช่วงใดช่วงหนึ่งในไทม์ไลน์ของเราเนี่ยจะทำยังไงนะครับไปลองดูกันเลยครับ ก็สมมุติเพื่อนๆตัดงานเรียบร้อยแล้วอะไรเรียบร้อยทั้งหมดนะ อันนี้ก็จะมาสอนแค่วิธี Export แล้วกันนะครับ ก็อ่าสมมุติอันนี้นะครับเป็นงานของเพื่อนๆที่ตัดเสร็จแล้วเนี่ยในไทม์ไลน์ของเราเนี่ยก็อาจจะมีหลายๆงานนะอย่างเช่น อันนี้คือผมทำไทม์ไลน์สมมุติขึ้นมานะ อันนี้ก็อาจจะเป็น หนึ่ง งานเนี่ย อันนี้ หนึ่ง งาน อันนี้ หนึ่ง งาน อันนี้ หนึ่ง งาน หนึ่ง งาน หนึ่ง งานอย่างนี้นะ สมมุติในไทม์ไลน์ของเราเนี่ยมีหลาย ๆ งานเนี่ย โดยปกติถ้าเกิดเพื่อนๆจะ Export เนี่ย เพื่อนๆก็แค่กด Ctrl M หรือมาที่ไฟล์ใช่ไหมแล้วก็ Export กันปกติ Media อ่าอย่างนี้ อันนี้ก็คือเพื่อนๆจะ Export กันประมาณนี้ใช่ไหมแต่สำหรับบางคนเนี่ยที่อาจจะต้องการ Export แค่ช่วงใดช่วงหนึ่งในไทม์ไลน์ของเราเนี่ยเราจะทำยังไงนะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆตัดแยกก้อนกันเรียบร้อยอย่างนี้แล้วใช่ไหมหรือจริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องแยกก้อนก็ได้นะ อันนี้ผมทำให้เห็นภาพ เพราะว่าผมต้องแยกก้อนออกจากกัน สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากแยกก้อนเนี่ยแต่เราอยากจะอ่าสมมุติเราอยากได้แค่ช่วงใดช่วงหนึ่ง อาจจะสมมุตินะเดี๋ยวผมตัดอันนี้ก่อน อยากจะได้แค่อ่าแค่นี้อยากจะได้แค่ก้อนช่วงนี้ แต่เราไม่ได้อยากตัดภาพออกนะ ผมก็จะ undo กลับไปก่อนอ่าสมมุติเราอยากได้แค่ช่วงใดช่วงหนึ่ง วิธีการ Export แค่ช่วงใดช่วงหนึ่งของโปรแกรม Premiere Pro นะ เพื่อนๆทำการ Mark in ที่หัวของคลิปที่เราต้องการจะเอา แล้วก็ Mark out นะครับ มันเป็นการเลือกช่วงนะครับ เลือกช่วงที่เราจะต้องการ Export นะ Mark in Mark out ทำยังไงทำตามเลยนะครับ ก็คือ Mark in ของเพื่อนๆตรงจุดไหนเนี่ย มันจะเริ่ม Export ตั้งแต่จุดนั้นนะ มันจะไม่ได้เริ่มจาก Sequence เริ่มต้นเฟรมแรกไม่ใช่นะ ไม่ใช่เฟรมแรกของ Sequence นะ มันจะไม่ได้เริ่มงั้น ถ้าเกิดเราทำการ Mark แล้วเนี่ย มันจะเริ่มที่ Mark in กับ Mark out ของเรานะ อย่างเช่นนะ สมมุติผมจะต้องการ Export ก้อนนี้ทั้งก้อนอย่างนี้นะ ก็ให้เพื่อนๆเอาเส้น Playhead เนี่ยเลื่อนมาให้อยู่ตรงเฟรมแรกของคลิปเราให้ได้ ให้อยู่เฟรมแรกอย่างนี้นะ ให้อยู่เฟรมแรก แล้วให้เพื่อนๆกด I ที่คีย์บอร์ดกด I ปุ๊บ อ่า มันก็จะทำการเลือกอย่างนี้ไปทั้งหมดแล้วใช่ไหม แล้วก็ให้เพื่อนๆครับ เอาเส้น Playhead เนี่ยไปไว้ในจุดสุดท้ายที่เพื่อนๆต้องการจะ Export อย่างในคลิปของผมเนี่ย จุดสุดท้ายของผมคือด้านหลังคลิปนี้ก็คือเอาเส้น Playhead เนี่ยมาไว้ที่จุดนี้ หรือ หรือนะ ให้เพื่อนๆเลื่อนซ้ายไปหนึ่งเฟรมปุ๊บ อ่า เลื่อนซ้ายก่อนเฟรมสุดท้ายหนึ่งเฟรมนะ อันนี้ในกรณีถ้าเกิดเราไม่อยากให้เฟรมท้ายสุดเนี่ยมันเป็นภาพสีดำนะ ให้เพื่อนๆเอาเส้น Playhead เนี่ยมาไว้ที่ตรงนี้นะ หรือถ้าเกิดใครไม่คิดอะไรมากเนี่ยก็เอาเส้น Playhead เนี่ยมาไว้ที่จุดสุดท้ายเลยก็ได้ อย่างนี้นะ แล้วกด O ที่คีย์บอร์ดกด O ปุ๊บอ่ะมันจะทำการเลือกสีเทาๆให้เราเฉพาะที่เราเลือกแค่คลิปของเราแค่นี้แค่งานของเราก้อนเดียวนะ มันก็จะทำการเลือกอย่างที่ผมบอกเนี่ยให้เพื่อนๆเลื่อนเส้น playhead เนี่ยมาไว้ข้างหน้าหนึ่งเฟรมก็ได้ แล้วกด O มันก็จะเป็นการเลือกที่จุดนี้เป็นจุดสุดท้าย แต่ตรงจุดสุดท้ายเนี่ยจริงๆมันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากมายก็แล้วแต่นะอ่ะอย่างนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะชอบมาที่เฟรมสุดท้ายแล้วผมเลื่อนซ้ายไปหนึ่งเฟรมแล้วผมกด O อ่ะพอทำการเลือก mark in mark out เสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเอาใหม่มาที่เฟรมแรกกด I อ่าอันนี้เฟรมแรกกด mark in กด I นะ แล้วก็มาที่เฟรมสุดท้ายของงานกด O เรียบร้อย มันก็จะขึ้นแถบอย่างนี้ใช่ไหมพอมันขึ้นแถบอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันคือการเลือกแล้วแหละ แล้วเราก็กด Ctrl M ได้เลยนะ กด Ctrl M มันก็คือขึ้นมาหน้าตา Export Setting ใช่ไหมก็ให้เพื่อนๆเลือกการ Export การตั้งค่าปกติของเพื่อนๆได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้มันเลือกแค่ช่วงที่เราเลือกแล้วอย่างนี้นะ นี่ครับเพื่อนๆสังเกตดูได้ตรงนี้นะ มันทำการเลือกแค่ตรงนี้แล้วอ่าแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็น Source Range Sequence In and Out นี่ครับ มันก็คือเป็นการให้มันเลือกแค่ช่วง Mark In กับ Mark Out นั่นเองนะ แล้วการตั้งค่าเนี่ยเพื่อนๆสามารถตั้งค่าตามปกติที่เพื่อนๆ Export ได้เลยนะ หรือใครจะไปดูการตั้งค่า Export ในคลิปที่ผมสอนก็ได้นะ ก็กด Export ปกติได้เลยนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้มาแนะนำกันไว้นะครับ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากๆครับว่าจะ Export ยังไง Export แค่ช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าใครมีปัญหาสงสัยตรงไหน หรือทำตรงไหนไม่ได้หรือติดขัดอะไรนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนเนี่ยก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ คลิปต่อไปผมจะมีอะไรมาแนะนำมาสอนกันครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ